ผิวพังเพราะทาครีมกันแดดผิดวิธี สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เตยจะมาแนะนำวิธีการทาครีมกันแดดนะคะว่าทาอย่างไรถึงจะถูกต้องค่ะ ปัญหาที่เตยเห็นบ่อยมากๆเนี่ยคือแต่ละคนเนี่ยทาครีมกันแดดไม่ค่อยจะถูกวิธีค่ะทำให้ประสิทธิภาพในการกันแดดเนี่ยลดลงงั้นเดี๋ยวนี้เตยจะมาสาธิตวิธีการทาครีมกันแดดอย่างไรให้ถูกต้องกันค่ะและครีมกันแดดที่เตยเลือกใช้ทาเป็นประจำทุกวันนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ Nakara Natural Look Covering Sunscreen ค่ะ หลอดจะดูเย็นๆหน่อยนะคะเพราะว่าเตยใช้เองทุกวันจริงๆค่ะ ตัวนี้นะคะมี SPF 50 PA บวกบวกค่ะ กันได้ทั้งรังสี UVA และ UVB แล้วก็หลอดเนี้ยเป็นทั้งบำรุงแล้วก็กันแดดในตัวเลยค่ะ แถมเขายังช่วยปรับสีผิวให้แลดูสว่างทันทีหลังทานะคะ รวมถึงปกปิดได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการทาครีมกันแดดที่ถูกต้องกันดีกว่าค่ะ ตามมาเลย
ปริมาณครีมกันแดดที่ควรใช้แต่ละครั้งคืออย่างน้อย 2 ข้อนิ้วนะคะ ถ้าใครกะไม่ถูกนะคะ ก็บีบลงบนข้อนิ้วแบบนี้ได้เลยค่ะ เพราะการทาครีมกันแดดน้อยหรือว่าไม่เพียงพอเนี่ยจะทำให้ค่า SPF ลดลงค่ะ ส่วนวิธีการลงของเตยนะคะ เตยก็จะแบ่งเป็น 2 รอบนะคะ รอบละ 1 ข้อนิ้วค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมทาครีมกันแดดในจุดสำคัญด้วยนะคะ ก็คือใต้ตาและลำคอนั่นเองค่ะ แค่นี้ง่ายๆเลยค่ะ กับวิธีการทาครีมกันแดดที่ถูกต้องนะคะ เราก็สามารถแต่งหน้าเบาๆทับได้เลยแบบนี้ค่ะ ก็จะให้ลุคธรรมชาติสุดๆเลย
อย่าลืมทาครีมกันแดดทุกวันและทาให้ถูกต้องเพื่อผิวหน้าที่ดีของคุณนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีครีมกันแดดในดวงใจนะคะ เตยแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าเตยใช้เองจริงใช้ทุกวันนะคะ ถ้าไม่ดีเนี่ยไม่กล้าบอกต่อแน่นอนค่ะ